บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ข้าพเจ้านางสาว Sumonta Yaemprayong เลขที่ ศูนย์สี่สี่ ขอขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสะนายาภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตาทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสะนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอตโขตาเทวตาเสยยาถาปินามาปะลวาปุริโสสัมมิทิตังวาปาหังปสาเลยาปสาลิตังวาปาหังสัมมิเชยาเอวาเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันเตระหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธรรมสัมมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตระภิกขโวสมาทหังสุจิตาอัตตานุอุชุกะมะกังสุสารถิวะเนตานิคเหตวะอินทิยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาคีรังเชตวาปาริคังอินทคีรังโอหจามะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิเยเกจิพุทธังสานังคาตาเสนาเตคามิสันติอปายาภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตามัทานังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทานังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิเตสิสะสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมานาสิกโลทาภาสิสสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจเจโสสุงภควาเอตทาโวจะสิโลกมนุกัสสามิยะถาภุมมาตทัสสิตายิสิตาคิริคปลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสัลลีนาโลมหังสัมพิสัมพุโนโอทาตมานะสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาพิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตมติยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกยาภิกตาเตวิชานาถาภิกโวเตจาตปามะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตลุหุยานังอมนุสานะทัสนังอเปเกสตมัทขุงสหัสสังอัทสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทสุงอเปเก นันตมัทขุงทิสาสปาพุทธาโอหุงตจัสสพังอภิญญายะวะวะคิตวานาจคุมาตโตอมติยิสถาสาวเก สาสเนระเตเทวกายาภิกตาเตวิชานาถาภิกโวเยโวหังกิตาอิสามิคิราหิอนุปูปโสสตสหัสสาวายคาภุมากปิลวัฏวะอิติมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังชาสาหัสสาเหมาวัตายคานานันตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนัง สะสามานะสาตาคิ สาตาคิราติสหัสสายคานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังอิเจเตโสลาสะสะหัสสายคานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังเวสามิตาปัจจัสตายคานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังกุมิโลราชคหิโกเวปุระสะวิเนสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยคานังปยิรุปัสสติกุมิโลราชคหิโกโสปะคัสมิติวนังปุริมัจจติสังราชาทัตตาลัตโถปสาสติคันธปนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสมนตาปิตัสสะภะโออินทนามามหาปะละอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังทักขินาจัตติสังราชาวิรุฬโหตปาสัสสติกุมันทานาธิปติมหาราชายสัสสิโสมนตาปิตัสสะภะโออินทนามามหาปะลาอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังปัจฉิมจัตติสังราชาวิรูปโขปสัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังอุตรัญจัตติสังราชาคูเวโรตปาสัสสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังปุริม ทิสังทัตตละโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปชิเมนะวิรูปโขคูเวโรอุตรังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาตันสารมนาทังสุอเนกปิลวัตเวเตนสังมายาวิโนตาสาอาคูวัจจะนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุเวภูจวิภูโตสหจทานโนกรรมเสตุจากินุคันทุนิคันทุจปานาโทโอปมโยจเตวสุโตจมาตาลิจิตตเสโนจักขันธโพนาโลราชาชโนสัพโพอาโภปัจจสิโกเจวัตินพลุสุริยวัชสะเอเตจัตเยจราชาโนขันธภาสหราชุพิโมธรรมนาภิกาโมภิกุนังสมิติวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลสหตชากะ ตัชากากัมพลสะตาลาอาหูปายาคาสายาติปิยามุนาทัตตละตาจะอาคุนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปะคาสมิติวนังเยนะคาราเชสหสาหรันติติภาทิสัพพคีวิสุทธจักขุเวหายสะเตวนามัชปตาจินตลาสุปานานาอิติเตสะนามังอภยันตคานาคาราชานามาสิสุปนาโตเหมามากสิพุทโธสันนาหาหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนานาสารนามกังสุพุทธังชิตาลวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราชิตาภาตโลวาสาวเสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลคัญชามหาพิตมาอสุราธานาเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหานันโทนโมจิสหสัจจะปริปุตานังสพเพเวโรจนามกสนหิตวะปริงเสนังลาหุพทามุปะขมุสามโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติวนังอาโปจะเทวะปัทวิจเตโชวายโยดาทาขมุงวรุณาวรุณาเทวะสมโมจยสัสสะสหเมตกรุณากายกาอาคุเทวายสัสสิโนทัสเสเต ทัสสะทากายาสพเพนานาตวนิโนอิทิมโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนางเวนะตุจเทวสาลีจะอัสมาจทุเวยมาจนสุปสาเทวาจันทามคูปุระคิตาสุริยสุมิสาเทวาสุริยมคูปุระคิตานาคตานีปุระคิตวะอาคุมันทวาราหกาวาสุนังวาโสเสโถสโกปาคาปุนิทัสโสทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานันตวนิโนอิทิมโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังอาถาคูสาคูเทวาชาลามคิสิขาลิวะอลิตกาจะโลชาจะอุมาปุภานิปัสสิโนวาลุนาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยาลุจิระอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานาตวนิโนอิทิมโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนังสามานา มหาสมนามนุสามนุสุตมาทิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาถาคูพระโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทานะทะเสเตทัสสะทากายาสพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวันนางสุกากาลุมาอนุนาคูเวกาดัสสาสะ โอทาตะขยหะปะมุขะอาคูเทวาวิชาคณะสธรรมตาหรคชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปชุนุโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวันนางเขมิยาตุสิตายามากาทกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลมาเสถาโชตินามาจาสวานิมาลติโนอาคูอาทคูมรณิมิตาทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนา โอทะ โมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังสัทเทเตเทวานิกายาสเพนะนาตวนิโนนามันวะเยนะอคันถุงเยจะเยตทิสาสาปวุชทัติมังคีลังโอคาตินะมะนาสวันทะเขมคาตาลานาคังจันทังวสิตาติตังสุภมาบารมโตจัปุนตาอิติมโตสาสนังกุมารติสโสจะโสปะคาสมิติวนังสหสมามโลกานังมหาปามาพิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมกายโยยสัสสิโสทัสเสทาอิสระอาคูปัจเจกวสวะ ปัจเจกวสะวัตติโนเตสัญจมาชโตอาคาหาริ หาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพปิกเตสินเทเตเวสัมภมะเกมลเสนาภิกัมมิปัสสะนังกันหาสามันทิยังเอกาตานาตาปันตตาละเกนะปันตามตุโวสมันตาปริวาเลธามาโวมุจิทโกสินาอิติตถามหาเสโนกนะหาเสนาอเปสยิปานินา ตละมหัจจะสาลังกัตวานเพระวังยถาภมสกุมิโคธานายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทวัติสังกุโตอาสยังวเสตจัสสพังปิญญายาวะปกิตวานัตคุมัตโตมยิสตาสาวเกสาสเนระเตมาลเสนาภิกตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอัตตปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนาวิตาลเคหิปะกมงเนสังโนมปิจยุงสเพวิธิสสังฆามาปยติตายสสิโนโมทันติสาโพเตหิสาวเกเตชเนสุตาติวสวจุลชัยยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสาละตานาตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปะละเม สุราสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาสมุทาภูตุงคังคาจะพมะชัยยปสิทธิภวันตุเตชัยชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชัยยะชัยยะคคนลาตนลานิสัยนิไลสายเส นะเมรุราชพลนะพลนะราชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสภีนาเคนะทะนาคีปิศาจภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานามุคาชาชัยยะชัยยะวรุณนะมุขาสตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคากุละคันทกชัยยะชัยยะคัญชาคนนะตุลงสุกาลผู้ชงสีหพยาคาธิปาชัยยะชัยยะวรุณนะมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุนะสุธินารดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาจีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสาร สารตินสทาชัยยะชัยยะมังกลาลัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะลักขเสสุลปุชาเตชาชัยยะชัยยะพัมเมนะทาคะนาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกะพุทธสาวังชัยยะชัยยะมะเหสุโลหะโลหะลินเทวาชัยยะชัยยะปมาณสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุฬหโกวิรูปโขจันทิมาลวีอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวะลุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทะตะละตะโกอัฏฐาละสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัมภาชัยยะลาโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะบาโลจะชัยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธสาสิริมาโตอายังมาลสาจาปปิมโตปะลาชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา พมคณา พมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสาจาปปิมโตปะลาชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสาจาปปิมโตปะลาชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสาปปิจะปปิมโตปาลชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสะจะปปิมโตปาลชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิ พุทธสาสิริมโตอายังมาลสะจะปปิมโตปาลชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิทโยหิชยันสุชยามคะเลปราชิตปาลังเกสีเสปรังวิโปกเลพิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุหุติตังสุขโนสุมุทุโตจัสุยิตังมัมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลพันตันเถปทักขิเนเตอัฏฐสรัตถาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสัมเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงฐาเนอาทิคา อาทิคตาทิคายุกาสถาโหนตุสุขิตาโหนตุ สุขิตา โหนตุ สัพพทา รักขันตุ รักขันตุ สัพพสัตตานัง รักขันตุ ชินะสาสนัง ยากาจิปัฏฐนา เตสังสัพเพปุเรนตุ มโนรถายุตตกาเล ปวัสสันตุวสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัทวะ เตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยามาสุตตัง เอวเม เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ เชตะวะเน อานากปินทิกัสสะอาราเมตันตละโขภควะภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัตทันเตติภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควะเอตตะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมังทิตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวรติวิภัชติอุทานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภวะอัตตมนาปิ อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอาตีตังนานวะคะเมยะ อาตีตังนานวะคะเมยะนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาติตัมปะหีนันตังอาปตจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิธามนุพลุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้กัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะปัจจุนาการเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมาตันทิตังตังเวภัทเทกะละโตติสันโตอาจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นความมีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอาจีรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาโนคันตะปราศจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจักนอนทับปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวัง ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรันถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัต จะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาลิงสุจะมาริสะเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเถวะหังมาริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นาทิเมเอตถาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิยังกิจจิสุสลังกัมมัง สัมเพหิ ภะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ ขอขอเริ่มใหม่นะคะ บทสวดเมตตายังกิจจิยังกิจจิสุสลังกัมมังสัมเพหิภะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงฐาเนอาทิคาตาทิคายุกาสถาโหนตุสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุสพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุสพเพอายาติอายาติกาสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุสพเพปิสาสพเพยขาสพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพสามาตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควา ปันติทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิเนทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสติงกโลนาเตดาวิหารมันทะเลเตระจมาชานวกาจะภิกโวสารามิกา ทานาปฏิอุบาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัมปานพุตาสุกิตาภวันตุเตชาลพุชาเยปิจะอาตาสัมภวะสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัมเพปิทุขสกโลนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอามเหละขันตุสัทธรรมโมสัมเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธเมอริยภเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังปวัชชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายะสตานังสมิทังเนตุเมธานิมาตาปิตาจะอาตละชังนิจังละขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังละขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadevatā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Hotu sumaṅgalagāthā. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้านางสาว Sumonta นางสาว Sumonta Yaemprayong ได้สวดมนต์ ได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งผลบุญนี้จงเป็นสัพพสิริมงคล แก่ข้าพเจ้านางสาว Sumonta Yaemprayong และครอบครัว ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพ ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว แก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ สาธุ